มาโอเคมาตอนนี้นะครับก็จะ มาเฉลยข้อ 574ขอใส่หูฟังแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูข้อ 574 ในข้อนี้นะครับ ข้อความใดต่อไปนี้นะครับเป็นข้อความที่ถูกต้องที่สุด ของสมการนี้นะครับเด็กๆดูนะลูก สมการนี้ยังไม่ได้ดุล หรือยัง ดุลแล้วนะครับมาลองหามวลโมเลกุลของตัวนี้ครับ มวลโมเลกุลของตัวนี้นะครับมีค่า100มวลโมเลกุลของตัวนี้มีค่า56อันนี้คือของแข็งส่วนตัวนี้มันเป็นแก๊สมวลโมเลกุลมันคือ44ดังนั้นข้อนี้ลูกอันดับแรกที่หนูจะต้องรู้ก็คือถ้าตัวนี้1โมล จะต้องทำตัวนี้เกิดตัวนี้1โมลและตัวนี้1โมล ถ้าตัวนี้1โมลคือ100กรัมจะต้องเกิด CaO 56กรัม และก็100กรัมเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์44กรัม ตามการดุลสมการของเลขด้านหน้า นะครับแล้วก็ตาม เลขมวลโมเลกุลของมันนะครับนี่ก็บอกว่าถ้า CaCO3 1กรัม หรือ1โมลน่ะจะต้องเกิด CaO 0.5 กรัมโมเลกุลหรือ 0.5 โมล แล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ 0.5 โมลถูกไหมผิดนะครับต้องบอกว่าเกิด1โมลแล้วก็1โมลเหมือนกันนะครับ ทีนี้ในใช้ข้อนี้เด็กๆก็จะได้มีความรู้ใหม่ก็คือ กรัมโมเลกุลนะครับเขาจะเรียกว่าโมลนะ กรัมโมเลกุลเขาจะเรียกว่าโมลนะครับ ใน keyword ประมาณนั้น ข้อที่2ครับเมื่อเผาตัวนี้1กรัมหรือ1โมลจะต้องได้ปริมาตร 22.4 ลิตรที่ STP นะครับ 22.4 ลิตรก็คือ1โมล ดังนั้นข้อนี้เป็นคำตอบข้อที่ถูกครับ เพราะว่าถ้าเราเผา CaCO3 1 โมลจะต้องเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์1โมลครับ keyword เป็นอย่างนั้นนะ ต่อไปครับโลหะ M รวมกับ Cl ให้2พบว่า จำนวนกรัมอะตอมหรือโมลมีกรัมอะตอมอีกแล้วนะครับกรัมโมเลกุลนะครับแล้วก็กรัมอะตอมตัวนี้เขาจะเรียกว่าโมลนะ ข้อนี้ครับเขาบอกว่าเอา M บวกกับ Cl ให้2เนี่ย จะเกิดเป็นดังสมการนะเขาบอกว่าจำนวนอะตอมโมลของ Cl เท่ากับ2ถ้า Cl เท่ากับ2นะครับก็จะเป็น M Cl MCl ก็คือถ้าตรงนี้2ถ้าอ่านโจทย์มา โมลของ Cl เท่ากับ2 หมายความว่าอะไร มันน่าจะเป็น keyword ประมาณนี้นะลูก เอาใหม่ เขาบอกว่าโลหะ M ตัวเดียว รวมกับ Cl ห้อย2 พบว่า Cl เท่ากับ 2 เท่าจำนวนกรัมอะตอม 2 เท่าโมล 2 โมล ของ M ก็คือ Cl นี่เป็น 2 เท่าของ M นะครับ สูตรมันคือยังไงนะครับ เขาบอกว่า Cl เป็น 2 เท่าของ M สูตรมันต้องออกมาเป็นแบบนี้ลูก เวลาจะเข้ากันนะครับ เราสามารถบอกได้ตรงนี้ว่าจำนวนโมลในการเข้าทำคือ Cl จะต้องเป็น 2 แล้วก็ M จะต้องเป็น 1 นะครับ สมการที่ถูกต้องคือต้องเป็นข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ทำไมถึงไม่ถูก เพราะว่าถ้าเราจะเขียนแบบนี้ เราจะสนใจแค่ด้านในนะครับ แล้วเราก็จะบอกว่า M เนี่ยประกอบไปด้วย 1 โมล แล้วก็ Cl เนี่ยประกอบไปด้วย 1 โมลนะครับ นี่คือ keyword ในการตอบนะครับ ทีนี้ข้อ 576 ถ้าต้องการกำจัดจากแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในอากาศด้วยสมการต่อไปนี้ นี่คือแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ เขาบอกว่าจะต้องใช้ตัวนี้ CaCO3 กี่กรัมเพื่อกำจัดแก๊สตัวนี้นะครับ เด็กๆก็ต้องหาตัวนี้เป็นโมลก่อน โมลคือหารด้วย 22.4 ลูกบาศก์เดซิเมตร เด็กๆก็อย่าลืมว่าหน่วยไม่เหมือนกันนะ แปลงให้เป็นลูกบาศก์เดซิเมตรเหมือนกันนะครับ ก็ได้เท่ากับ 0.05 ถูกไหม 0.05 โมลนะครับ ทีนี้ดังนั้นเด็กๆไปดูลูก ถ้าตัวนี้ 0.05 โมลนะครับ ตัวนี้ก็ต้องใช้ 0.05 โมลเหมือนกัน แต่โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ามันมีค่ากี่กรัมนะครับ เด็กๆก็ต้องมาเทียบลูก อันนี้ถ้าอันนี้คือ 1 กรัม 100 กรัมคือ 1 โมล แต่เราต้องการแค่ 0.05 โมลนะครับ ข้อนี้ก็จะตอบไปอยู่ที่ 5 กรัมนะครับ ข้อนี้ก็ตอบได้แล้วคือข้อที่ 2 ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ในวิธีในการทำก็คือ ถ้าเขาให้สมการที่ดุลมาแล้วนะครับ เด็กๆไปดูเลยครับว่าปริมาณที่เราต้องการในการเทียบเนี่ย ต้องการกำจัดเนี่ย มันมีค่าเท่าไหร่ แล้วก็แปลงปริมาณที่เราต้องการกำจัดครับให้กลายเป็นโมล เพื่อที่จะเอาโมลไปเทียบกับโมลตัวเลขด้านหน้าของแต่ละสารที่เราต้องการจะถามหานะครับ เขาจะเรียกตัวนี้ว่าสารกำหนดปริมาณ สารกำหนดปริมาณนะครับ ในการทำแบบนี้คือสารกำหนดปริมาณนะครับ ต่อไปครับข้อ 577 เมื่อเผาเมอร์คิวรี2ออกไซด์ นี่คือเมอร์คิวรี2ออกไซด์ อันนี้คือประจุบวก2นะครับ มีคำว่า 2 ให้ สลายจนหมดจะได้แก๊สออกซิเจน 1.12 ลูกบาศก์เดซิเมตร 11.2 ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ ก็หารด้วย 22.4 ก็ได้เท่ากับ 0.5 โมล ถ้าตัวนี้ได้ 0.5 โมลนะครับ ที่อุณหภูมิมาตรฐานเดียวกัน มวลของเมอร์คิวรีออกไซด์มีค่าเท่าไหร่ ก็คือถ้าตัวนี้เลข 1 นำหน้านะครับ สมการดุลแล้วคือ 0.5 ถ้าเลข 2 นำหน้าก็จะเป็น 1 โมลนะครับ 1 โมลของเมอร์คิวรีออกไซด์ไม่สนใจเลขด้านหน้านะครับ ข้อนี้ก็จะกลายเป็น 200.6 บวกด้วย 16.0 นะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ 216.6 กรัมนะ ข้อนี้ก็จะเริ่มมีการเทียบใช่ไหมครับ เด็กๆก็จะสังเกตว่าโจทย์เนี่ยเขาจะให้ตัวนี้มานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นสารกำหนดปริมาณที่จะสามารถเทียบหาอย่างอื่นได้นะ คือโจทย์พวกนี้เป็นข้อแรกๆก็คือเขาจะให้แบบ สารกำหนดปริมาณมาก่อนนะครับ มันยังไม่ได้ยากอะไรเลยนะลูก ขอให้สู้ๆนะครับ จับโมลเทียบโมลให้ได้นะ ต่อไปข้อ 578 ครับ ถ้าต้องการใช้อลูมิเนียม หนักกี่กรัมทำยาพอดีกับ 50 ของสารละลาย ZnNO3 0.4 โมลต่อลิตร นะครับ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเป็นดังนี้ ข้อนี้นะครับลูกเด็กๆก็ต้องจัดการนะครับ เขาบอกว่า ตัวนี้เข้มข้น 0.4 โมลต่อลิตรใช่ไหม นี่ตัวนี้เราต้องหาโมลเขาให้เจอนะ 0.4 โมล ใน 1,000 นะครับ แต่หนูเอามาแค่ 50 นะครับ เราก็ต้องเป็น 50 คูณ 4 แล้วก็หารด้วย 1,000 นะ 50 คูณ 4 ก็ได้เท่ากับ 20 ส่วน 1,000 นะครับ 20 ส่วน 1,000 ก็ได้เท่ากับ 2 คูณ 10 กำลังลบ 2 โมล ถ้าเลข 3 คือ 2 คูณ 10 กำลังลบ 2 โมล ถ้าเลข 3 คือ 2 คูณ 10 กำลังลบ 2 โมล และถ้าเลข 2 มันจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าเลข 3 เนี่ยนำหน้าคือ 2 คูณ 10 กำลังลบ 2 ถ้าเลข 2 ก็กลายเป็น 4 คูณ 10 กำลังลบ 2 ส่วน 3 นะครับ นี่คือโมลของมัน ทีนี้ก็ไปคิดครับ Al 1 โมลก็มีค่าเท่ากับ 27 ถ้า Al 1 โมลนั่นเนี่ย แต่ถ้ามี 4 ส่วน 3 คูณ 10 กำลังลบ 2 โมลเนี่ยจะมีกี่กรัมอันนี้ไปคูณกันก็กลายเป็น 27 คูณ 4 ส่วนด้วย 2 โดยส่วนด้วย 3 คูณ 10 กำลังลบ 2 ตัดเหลือ 9 9 4 36 96 คูณ 10 กำลังลบ 2 หรือ 0.36 นั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็จะตอบไปข้อที่ 2 เด็กๆก็จะสังเกตเนาะว่าเวลาที่เขากำหนดมาให้เนี่ย เขาจะมักกำหนดตัวใดตัวหนึ่งที่ เราจะต้องหาโมลของตัวนั้นเพื่อที่จะเทียบหาโมลทั้งสมการนะครับ อันนี้คือจะต้องเป็นในลักษณะประมาณนี้นะ ต่อไปครับขอเฉลยข้อ 579 ต่อนะ เพราะว่ายังตอนนี้ยังไม่ได้ เยอะอะไรนะครับ ข้อนี้ขอเฉลยข้อ 580 581 ต่อนะครับ เดี๋ยวค่อยทำการบ้านต่อไปเรื่อยๆนะ โอเค เมื่อใช้สารละลายยูเรียเข้มข้น 1 โมลต่อ 1 ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ จำนวน 250 เทียบ ก็จะมีอยู่ที่ 1 โมลใน 1,000 นะครับ เรามีแค่ 250 ก็จะมีเท่ากับ 0.25 โมลนะ ครับดังนั้นตัวนี้ที่เราคำนวณอยู่ตรงนี้คือมีเท่ากับ 0.25 โมล มาทำให้แห้งและทำปฏิกิริยากับ CaO ดังสมการนะครับ เป็นของแข็งแล้วก็ทำแบบนี้ สมการนี้ดุลให้แล้วนะครับเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยที่มีปริมาตร กี่ลูกบาศก์เดซิเมตรที่ ATP คือเขาสนใจแค่แก๊สใช่ไหมครับเด็กๆก็สนใจแค่แก๊สก็มีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็มี2ตัวใช่ไหมครับลูกเด็กๆครับเทียบนี้ครับเขาบอกว่าตัวนี้1โมลจะต้องเกิดตัวนี้1โมลแล้วก็เกิดตัวนี้1โมลนะครับดังนั้นปริมาตรของแก๊สที่เกิดขึ้นก็จะมีอยู่เท่ากับ2โมลถูกไหม ถ้าตัวนี้1โมลนะเราก็จะเทียบแบบนี้ฮะ ถ้าสารตั้งต้น1โมลเกิดแก๊สอยู่2โมลนะครับแต่เรามีสารตั้งต้นแค่ 0.25 นะครับก็จะเกิดแก๊สอยู่เท่ากับ 0.5 นะครับก็จะคิดเป็นปริมาตรที่ 11.2 ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับเพราะว่า1โมลมันจะมีค่าเท่ากับ 22.4 ลูกบาศก์เดซิเมตร โอเคข้อต่อไปข้อ580ครับเมื่อทำปฏิกิริยา ต่อไปนี้ให้ดุลสมการให้ดุลสมการเองก่อน นะครับการดุลสมการเองในข้อนี้นะครับเติมเลขอะไรบ้างข้อนี้เติมเลข2ตรงนี้และเลข2ตรงนี้นะครับเพื่อทำให้ธาตุทั้งสองฝั่งมันเท่ากันนั่นเอง ก็จัดการครับเมื่อดุลสมการเสร็จปุ๊บเขาบอกว่า จะต้องใช้ตัวนี้ครับมีปริมาตรเท่าไหร่จึงจะได้ตะกอน AgCl เท่ากับ 71.75 เทียบครับ 71.75 คิดเป็นกี่กรัมคิดเป็นกี่โมล ในเมื่อ1โมลมีค่าเท่ากับ AgCl นะ1โมลมีค่าเท่ากับ 143.5 นะเพราะว่า2ตัวนี้มารวมกันได้ 143.5 ก็คิดเป็น อันนี้คือ1โมลคิดเป็น 0.5 โมลนะครับ ดังนั้นเราต้องการตัวนี้ 0.5 โมล เลข2คือ 0.5 โมล ดังนั้นเลข1ก็ต้องเป็น 0.25 โมลนะครับ 0.25 โมล ดังนั้นเราต้องการเนื้อสารจริงๆคือ 0.25 โมลมาเทียบครับจากความเข้มข้นที่เขาให้มา เขาบอกว่า 0.5 โมลใน 1,000 แต่เราต้องการแค่ 0.25 โมล ดังนั้นเราต้องใช้แค่ปริมาตร 500 นะครับข้อนี้ก็ตอบปริมาตร 500 เนาะๆเลยนะครับ พยายามทำความเข้าใจมันให้ดีๆนะลูกนะครับในการเทียบตัวนี้นะ ต่อไปครับข้อ581ครับการเผา AgCO3 จะได้โลหะเงินบริสุทธิ์ดังสมการ สมการยังไม่ได้ดุลนะครับเด็กๆก็ต้องดุลเองนะลูกนะครับข้อนี้นะครับการดุลสมการเขาจะเติมเลข2เลข4แล้วก็เลข2ตัวนี้เติมเลข1นะครับเขาบอกว่าเมื่อทำอย่างสมบูรณ์จะได้แก๊สปริมาตรเท่านี้แก๊สก็คือมีตัวนี้กับตัวนี้นะครับคือรวมแล้วได้3โมล ตัวรวมตัวเลขด้านหน้าได้3โมลนะครับ3โมลจะ3โมลนะลูก3โมลเนี่ย ทีนี้สารตั้งต้นเขาต้องการ2ใช่ไหมครับ เด็กๆก็คิดงี้ 3 โมลคือปริมาตรเท่ากับ 3.36 ทั้งนั้น 2 โมลก็เท่ากับ 2.24 ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับนะ ดังนั้นตัวนี้ครับเราต้องใช้ปริมาตรเท่ากับ 2.24 ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ เราก็จะคิดเป็น กี่กรัมใช่ไหมเราต้องคิดเป็นกี่กรัม ทีนี้เด็กๆต้องดูตรงนี้ลูกเขาถามหาโลหะเงินดีกว่าไม่ได้ถามหาสารตั้งต้น โลหะเงินคือตัวไหนคือตัวนี้ฮะ ถ้าเลข3คือ 3.36 ถ้าเลข4ก็ต้องเป็น 4.48 ถูกไหมฮะ 4.48 นะครับ ลูกบาศก์เดซิเมตรคิดเป็นกี่โมลหารด้วย 22.4 นะครับ ข้อนี้ได้ 0.2 โมล 0.2 โมลคิดเป็นกี่กรัมครับ ในเมื่อ 1 โมลนะครับ คือโลหะเงินอย่างเดียว โลหะเงินอย่างเดียวไปดูที่ข้อเมื่อกี้นะครับ โลหะเงินมันจะต้องมีค่าเท่ากับ 108 นะครับ 108 กรัมนะ1 โมลเท่ากับ 108 กรัม แต่ถ้าเป็น 0.2 โมลก็คิดเป็น 21.6 กรัมนะครับ ข้อนี้ก็ตอบได้ทันทีคือ 21.6 กรัม ดังนั้นนะครับเด็กๆก็ดูวิธีการทำของครูเนาะครูก็จะรู้สึกว่า มันเป็นการเทียบที่อะไรไม่ยากเลย ถ้าเด็กๆจับจุดของตัวที่ เขาให้มาแล้วที่เขาสงสัยนะครับ จับจุดตัวที่เขาให้มา แล้วก็พยายามเปลี่ยนเป็นโมลแล้วก็ดูสมการให้ถูกนะครับ แล้วก็เอาตัวที่ เขาให้มาเนี่ยเปลี่ยนเป็นโมลแล้ว จัดการกันโดยการเทียบตัวเลขด้านหน้านะครับ เด็กๆก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องเลย เนาะดังนั้นนะครับฝากหน่อยนะการบ้านนะครับในข้อต่อไปก็คือ ข้อ 582 นะครับ 582 583 584 นะครับ ในตอนต่อไปจะเฉลยนะ 584 585 586 587 588 589 นะครับดังนั้นในตอนหน้าก็จะเฉลยในปากกาสีน้ำเงินนะครับ ไว้เจอกันในตอนหน้าครับ บ๊ายบาย